สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับฉายหรือจะเรียกว่าแจงก็ได้นะคะ หรือบางคนเรียกว่าฉายแสง คุณฉายสายสมรอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เรียกได้หมดเลยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่ในหัวของฉายนี้นะคะ คือหมวก Burberry ทรง bucket ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวหมวกกันนะคะ เริ่มจากถุงก่อนเลยนี่แค่ถุงเขาก็คือใหญ่มากแล้วอะก็คือใหญ่แบบความอลังการของถุงคือใหญ่ปิดตัวเลยนะจ๊ะ ให้ดูก่อนนี่ คือปิดตัวมิดเลยปิดไปครึ่งตัว หรือเป็นเพราะว่าเราซื้อหมวกไซส์ใหญ่มานะคะ เพราะว่าที่ได้มาเป็นหมวกไซส์ L ค่ะ ให้ดูกัน เป็นไซส์ L ค่ะ นี่ เดี๋ยวเห็นไหม เห็นไหมคือหมุนยังไง ความงง ในความงงนี้นะคะ นี่เจอแล้ว เป็นหมวกไซส์ L ค่ะ มาวัดขนาดกันความกว้างก็ประมาณ ไม่มีไม้บรรทัดวัดก็วัดจากมือแล้วกันง่าย ๆ เลย ก็คือเนี่ยค่ะ ประมาณจากปลายนิ้วกลางสูงสุด ไปจนถึงเกือบเกือบครึ่งแขนแต่ไม่ถึงครึ่งแขนนะคะ ก็คือมาตรฐานจากมือผู้หญิงเลยก็ประมาณประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้มือของเรา นี่คือความกว้างของหมวกนะ ส่วนความสูงก็กำลังดีพอดีพอดี ก็คือที่เลือกหมวกไซส์ L มาก็เพราะว่าพอเวลาใส่ไซส์ใหญ่ๆ มันจะทำให้ดูยาว ยาวมาปิดหูพอดี แล้วก็ปิดหน้าผากพอดี จะทำให้ดูแบบดูลุคแฟชั่นแฟชั่นดีอะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย ก็คือปลายหมวกเขาจะปิดคิ้วเราพอดี ปิดหน้าผากเราพอดี ไปจนถึงข้างหลังก็คือปิดไปจนถึงแบบเกือบปิดคอมิดนะคะ ก็รู้สึกว่าใส่ใหญ่ๆแล้วมันก็ดูแฟชั่นดีนะ เนี่ย ใส่เต๋อๆมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าชอบแบบใหญ่ ๆ แบบนี้มากกว่าสำหรับการแต่งตัวนะคะ ก็ใส่กับเสื้อสีดำหรือว่าใส่กับชุดสีแบบสี plain ๆสีธรรมดาพื้นๆก็ได้ เพราะว่าหมวกเรามันแบบลายแล้วไงอืม เดี๋ยวให้ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะ นี่ให้ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะคะ คือผ้าเขาก็ดีนะ คือผ้าดีมากเลยอะ เออแล้วหมวกเขามาเป็นทรงแบบนี้เลยนะ หมวกเขาไม่ได้มาเป็นแบบผ้า ผ้าที่แบบพับได้นะนะ คือเขาดันทรงมาเลย ก็คือเวลาเก็บรักษานะคะ แนะนำ แนะนำให้ใส่ที่ดันทรงที่เขาให้มา นี่เขาจะให้เขาจะให้กระดาษดันทรงมาด้วยนะคะ ให้ยัดเข้าเข้าไปข้างใต้แบบนี้ นี่ เวลาเก็บควรจะเก็บแบบนี้นะคะ ไม่ควรพับใส่กระเป๋านะ ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันจะทำให้หมวกดูยับ แล้วมันจะทำให้ดูแบบดูเสียราคานิดนึงเนาะ หมวกเราก็ซื้อมาแพงใช่ไหม เราก็ควรที่จะรักษานิดนึงนะจ๊ะ นี่ ใส่แล้วก็จะดูแบบลุคคุณหนูคุณหนู ดูแบบเกาหลีเกาหลี fever เออ เออ อืม อืม จะโพสอะไรขนาดนั้นนะ อะไรจะขนาดนั้นนะ ก็เป็นที่นิยมกันนะคะ ในแบรนด์ Burberry ที่เป็นทรง bucket นะ อืม สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ลองไปดูที่ shop นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าที่มาในถุงเนี่ย มีหมวกแล้วก็จะเป็นป้าย เป็น tag แบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีบอกว่าแบบมีสองสีนะ สีน้ำตาลกับสีเทา แต่ที่นิยมกันที่เห็นเขาใส่กันก็จะเป็นสีน้ำตาลซะมากกว่านะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นซอง เป็นซองน่ารักน่ารัก ใส่อะไรมาให้ก็ได้ใบเสร็จมาเขาก็พับใส่ซองให้แบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋นะคะ สำหรับใบนี้ค่ะ ได้มาใน shop ไทยนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าจะไม่ผิดซื้อมาที่น่าจะสยามพารากอน นี่ใช่ใช่ซื้อมาจากสยามพารากอนนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็คำนวณแล้วก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ ใน shop ไทยคิดว่าของไม่ขาดนะ ก็รุ่นนี้ยังมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับแบรนด์ Burberry นะคะ เป็นแบรนด์ในสัญชาติประเทศอังกฤษเนาะ มาจากประเทศอังกฤษก็คือความยาวนานของแบรนด์เนี่ยก่อตั้งมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีได้แล้ว เดี๋ยวนะ คือมันไม่อิน ต้องใส่หมวกเขาด้วย แล้วจะอินในการ present แบรนด์เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว เพราะความรู้ในหัวมีอยู่นิดเดียว ก็เป็นแบรนด์มาจากประเทศอังกฤษนะคะ ผู้ก่อตั้งนะคะ ชื่อคุณโทมัสเบอร์เบอรี่ เป็นชายหนุ่มเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย เขาได้ทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตผ้าม่านเนาะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะผลิตเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เป็นผู้คิดค้นผ้าที่ชื่อว่าผ้าบากาดีนนะคะ ไอ้ผ้าบากาดีนเนี่ยมีส่วนผสมที่ทำให้ กันน้ำได้ดี ก็เลยนิยมนำมาใช้ในการผลิตเป็นโค้ท ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็ได้ใส่ไอ้ผ้าโค้ทของที่มาจากแบรนด์ Burberry เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ สมัยถัดมาก็เป็นที่นิยมมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งก่อตั้งเป็นแบรนด์ผลิตอ c เซสซอรี่ทั่วไปจะมีหมวก มีแว่นตา มีเสื้อผ้า จนกระทั่งไปถึงรองเท้านะคะ สำหรับใครที่ชอบในแบรนด์นี้ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกชมที่ shop กันได้นะคะ หรือเข้าไปในที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วกับคลิปรีวิวหมวก bucket แบรนด์ Burberry นะคะ ใครที่สนใจชอบลองไปติดตามกันดู สำหรับคลิปหน้านะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ เราจะมา Open Box เป็นกระเป๋าแว่นตาหรือจะเป็นหมวกอีกนะคะ ก็รอติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย